เฮ้ย หากไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ power supply G-Will
พบกับสินค้า VRZO มากมาย นั่งจิบกาแฟสบายๆ พร้อมทานเบเกอรี่แสนอร่อยได้ที่ VRZO Cafe ถนนเกษตรนวมินทร์อยู่ระหว่างแยกวังหินกับแยกเสนานะจ๊ะ
คำเตือน โปรดกด pause และอ่านก่อนครับผม Scotch Collagen M with Zinc Present
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ วีอาร์
We are so
โซครับผมครับผมครับผมรายการที่จะทำให้คุณได้รับรู้ถึงความคิดเห็นของคนหนึ่งร้อยคนที่ดูดีย้ำนะครับว่าหนึ่งร้อยคนที่ดูดีใครดูไม่ดีเราไม่ดูครับเรื่องไหนคุณอยากรู้เรื่องไหนคุณไม่มั่นใจเราจะเป็นคนเดินเข้าไปถามคนดูดีให้คุณเองครับผมปลื้มรับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเดิมและ
ที่ดูดี ที่ดูดี ทับทิมอเมริกาค่ะ
วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีที่ทำให้เกิดตอนนี้ขึ้นมาได้นั่นก็คือ Scotch Collagen M
ส กอต Collagen เอเวริ थिง
Zinc เป็นเครื่องดื่มสำหรับผู้ชายในวัยทำงานเลย
ค่ะ โอ้
เป็นเครื่องดื่ม Collagen ซึ่งมันมีส่วนประกอบสำคัญสุดยอดที่จำเป็นต่อผู้ชายในวัยทำงานแล้วนะครับนั่นก็คือหนึ่ง Collagen เลยตามชื่อเลยครับช่วยเรื่องผิวพรรณความเต่งตึงและสุขภาพของผิวนะฮะก็จะทำให้คุณเนี่ยไม่ย่องย่านยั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 น
ค่ะ สอง L-Carnitine ค่ะ มีส่วนช่วยในการเสริมสร้างพลังงานและที่สำคัญนะคะ ช่วยเผาผลาญไขมันด้วยแบบว่า
ทำให้ fit and firm สามนะครับอันนี้สำคัญที่สุดของเจ้าสินค้าตัวนี้เลยก็ว่าได้
ทำไมคะ นั่นก็คือ
มี zinc ทำให้คุณไม่เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ
ตืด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 โอ้
คุณผู้ชายทุกคนมีปัญหากับเรื่องนี้นะฮะเมื่ออายุมากขึ้นนะครับผมเจ้านี่เลยครับกระดกเดียวรู้เรื่องเลย
อืม จริงเหรอคะ
เฮ้ยไม่ต้องครับพี่
แต่เอาจริงๆผู้หญิงก็กินได้นะ เพราะว่ามี Collagen มี L-Carnitine ใช่ไหมเออ
ใช่ครับอ่าน่ากิน
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นะครับผมยังครับยังเพิ่งดมครับ
โอ้ยพี่ปลื้มมายัง
เฮ้ยขึ้นดิขึ้นดิขึ้นดิขึ้น
โอ้โหโอ้ยไปแล้วขึ้นเลย
เอาเป็นว่านะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยมีสามอย่างที่คุณผู้ชายต้องการอยู่ครบในขวดเดียวเลยตอบผู้โจทย์ของผู้ชายในวัยทำงานเลยก็ว่าได้หรือก็เป็นวัยรุ่นก็กินได้นะ
ค่ะ ก็กินได้เหมือนกันไม่ได้ห้ามนะ
หาซื้อได้ที่ไหนบ้างเอ่ย
ร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาและตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยค่ะ อย่าลืมติดตามข่าวสารของ Scotch นะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สก็อต ดอท ซีโอ ดอท ที เอช จ้ะ
สรุปแล้วนะครับเจ้านี่ก็เป็นเครื่องดื่ม Perfect for Men เลยก็ว่าได้นะครับบอกหล่อเด้งหุ่นล่ำเร้าใจขึ้นขึ้น
Perfect for Men
งั้นเดี๋ยวเราก็จะไปเข้าสู่ช่วงสาระมีอยู่จริง จริง วันนี้ผมจะมาพูดถึงที่มาของห้าอาหารที่ชื่อว่าปลุกกำลังเพศชายกับคุณเดชดวงครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเดอะดวงครับผม
ชาวจีนโบราณนะครับเชื่อว่าการรับประทานสัตว์แปลกเนี่ยทำให้ฟิตปังและบำรุงสมองอายุวัฒนาและสร้างภูมิคุ้มกันบำรุงเลือดไตแก้ปากเบี้ยวอัมพาตทำไมเยอะจังวะซึ่งปัจจุบันยังคงได้รับความนิยมในประเทศจีนและเผยแพร่มาสู่คนไทยเชื้อสายจีนครับเดดวงครับมีห้าสัตว์ยอดนิยมที่บำรุงร่างกายอย่างแรกคืออะไรครับเดดวง
หูฉลามครับผม เขาเชื่อว่าเป็นยาอายุวัฒนะเสริมไขสมอง แล้วก็บำรุงกระดูกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อฮะฮะฮะ
อ่า
ต่อสิครับ
ต้องพูดต่อเพราะว่านำมาจากครีบฉลาม ส่วนก้านครีบเนี่ยจะเป็นส่วนที่อร่อย
อ๋อฮะ
โดยหูฉลามที่ท่านรับประทานเนี่ยเมื่อเทียบกับน้ำหนักตัวแล้วเพียง
ฮะ
ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ที่นำมาบริโภคเท่านั้น
เดือดดวงนี่รู้เยอะนะฮะ
อืม ผมอ่านครับ อ่านสคริปต์เอา
ครับผมขณะที่ฉลามเนี่ยจะถูกตัดครีบนะฮะหรือว่าหูฉลามออกส่วนตัวของฉลามเนี่ยก็จะถูกโยนลงทิ้งทะเลไปเลยครับเดือดดวง
น่าเสียดาย มันน่าจะกินได้อะ
สองสภาพน้ำครับเชื่อว่าบำรุงสมรรถภาพทางเพศเนี่ยบำรุงธาตุน้ำแก้ร้อนในสลายพังผืดรักษาโรคม้ามโตตับแข็งนำไปปรุงอาหารทำเป็นยาแคปซูลและครีมนวดฮะต่อมาตุ๊กแก่ช่วยเรื่องอะไรครับ
บำรุงสมรรถภาพทางเพศ บำรุงไต อาการกั้นปัสสาวะไม่อยู่ เหมาะกับผู้สูงอายุ นิยมนำมาดองเหล้า
ตุ๊กแกนี่เหมาะกับเดดวงว่ะ สี่ม้าน้ำจากตำราจีนแผนโบราณนะกล่าวว่ามีคุณสมบัติบำรุงทางเพศนะฮะมักนำมาเป็นส่วนประกอบยาจีนหลายชนิดนะฮะห้าครับเขากวางอ่อนเชื่อว่าบำรุงสมรรถภาพทางเพศนำมาต้มตุ๋นบดหรือบรรจุเป็นเม็ดแคปซูลเนี่ยเม็ดละ
อืม
สามสิบถึงสี่สิบ บาทฮะซึ่งการตัดเขากวางอ่อนนะครับจะทำให้กวางเจ็บ
อันนั้นผมก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่เหมือนตัดเล็บนะ
ในขณะที่ทางการแพทย์แผนจีนเนี่ยใช้การรับประทานสัตว์แปลกนะฮะเพื่อการรักษาเนี่ยมีดังนี้ฮะเช่นตัวหม่อนหรือตะขาบใช้รักษาโรคปากเบี้ยวส่วนไส้เดือนเนี่ยใช้รักษาอาการอัมพฤกษ์อัมพาตนะฮะอย่างไรก็ตามนะครับมีความเชื่อหลายประการเกี่ยวกับการรับประทานสัตว์แปลกนะฮะเช่นเชื่อว่ากินอุ้มตีนหมีหรือจูเสือจระเข้หรือช้างนอนแรดดีงูแล้วจะได้ประโยชน์มากมายนั้นนะฮะสิ่งเหล่านี้นะคุณเดชดวง
อืม
ยังไม่มีใครหาหลักฐานชัดเจนทางการแพทย์รับรองนะฮะบางครั้งก็เป็นเพียงแค่ความเชื่อคำบอกเล่าสืบต่อกันมาอย่างเช่นว่าเดดดวงเมาแล้วแม่งเปลี่ยนไปเป็นคนละคนก็ไม่มีหลักฐานนะ
อืม ไม่มี ไม่มีใครดู ไม่มีใครเห็นเลย ครับผมในดวงครับ
เพราะความเชื่อเหล่านี้นะฮะต้องแลกมากับชีวิตของสัตว์ป่าบางชนิดจนแค่จะสูญพันธุ์ไปเลยฮะเดดวง
ครับ
อีกทั้งบางครั้งเนี่ยยังก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตของผู้รับประทานอีกด้วยนะฮะเนื่องจากว่าสัตว์ป่าเหล่านี้ต่างเป็นพาหะนำโรคและนี่นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อเรื่องอาหารบำรุงกำลังทางเพศครับคุณเดอะดวง
ครับผมเอ้ย จะได้ไปเขียนนิทานสักที
เกิดอะไรขึ้นรอบๆ
แม่งเมาทุกคนยกเว้นกู
ขึ้นเลย
ยังครับใจเย็นจบไปกับสาระมีอยู่จริงนะครับผมอีกแล้วไม่ใช่ครับผมอยากจะบอกว่าหัวข้อในวันนี้เนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่องขึ้นเหมือนกัน
โอ้โห
ไม่ใช่ครับผมหัวข้อในวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรเราไปชมกันเลยครับ
หัวข้อในวันนี้
หากคุณแต่งงานกับสามีไปแล้ววันเวลาผ่านไปผ่านไปสามีของคุณเปลี่ยนแปลงไปคุณจะเลือกให้สามีของคุณเปลี่ยนไปเป็นแบบไหนระหว่างหัวล้านลงพุงแต่เซ็กอย่างเยี่ยมหรือยังหล่อยัง firm แต่เซ็กเสื่อม เอาละครับและตอนนี้เราก็อยู่กันที่
เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
เราไปดูกันดีกว่าในสาวๆดูดีหนึ่งร้อยคนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะเลือก
หัวล้านลงพุงแต่เซ็กยอดเยี่ยม
หรือหล่อเฟี้ยวหุ่น firm แต่เซ็กเสื่อมหมดทางเยียวยาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปชมกันเลยครับ
จ๋าค่ะ
คำถามของตอนนี้มีอยู่ว่าสมมุตินะคะ คุณเนี่ยแต่งงานไปแล้ว มีสามีมีครอบครัว วันเวลาผ่านไปผ่านไป สามีของเราก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเรื่อยๆ คุณอยากจะให้สามีของคุณเนี่ยเปลี่ยนไปในทิศทางไหนคะระหว่างหนึ่งหัวล้านมันมาเมื่อมเลยพุงห้อยแต่มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือฟิตปึงปัง หรืออีกทิศทางหนึ่งหล่อซิกแพคมาเต็ม firm แต่ปลุกไม่ตื่นและตายด้านตายด้านจริงๆ
พูดตรงๆฟังแล้วท้อ ข้อแรกแล้วกันค่ะสภาพร่างกายอาจจะเปลี่ยนไปแต่เราเชื่อว่าเราช่วยกันได้หัวล้านแบบเท่ๆก็มีถ้าเกิดว่าเราสามารถไปออกกำลังกายแล้วแบบหุ่นเขาดีอะไรเงี้ยคือตัวร่างกายน่าจะพอบังคับได้แต่ถ้าเกิดว่าไปหนักกว่านั้นเนี่ยสมรรถภาพเนี่ยอาจจะช่วยกันไม่ได้แล้วสุดท้ายจริงๆแล้วถ้าเกิดมันรักไปแล้วอะข้างนอกมันก็อาจจะเป็นเพียงแค่แบบก็แค่ข้างนอก
พูดกับผู้ชายที่ไร้ซึ่งสมรรถภาพทางเพศได้สามพยางค์จะบอกว่า
ขอให้สู้ค่ะ
Firm ดีกว่าเซ็กเสื่อมไม่เป็นไรยอม คือถ้ามันอ้วนหัวล้านอย่างเงี้ยมันกวนตีนมันก็ไม่น่ารักเลยแบบว่าอย่างทุกวันนี้พ่อกินเยอะยังว่าพ่ออยู่เลยบอกเฮ้ยหยุดหยุดกิน
เอาแบบ firm ดีกว่าเอาอ้วนๆมาเงี้ยเวลามีเซ็กเงี้ยมันก็แบบเฮ้ยอะไรอะอ้วนอะ พุงมันจะแบบมันไกลเราอะ เลือก firm ดีกว่า เซ็กเสื่อมก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราทำตัวเสื่อมแล้วก็ไปหาคนอื่น
สามพยางค์
อย่าปล่อยตัว
พัฒนา
พัฒนา
พยายาม
พยายามอะไรครับ
พยายามหน่อย
ขอเซ็กเยี่ยมค่ะ มันสำคัญมากอะค่ะ คือถ้าสมมติว่าแบบดูดีทำอะไรไม่ได้ก็ไม่ไหวค่ะ
และน้ำยา
ไม่ได้
firm ค่ะเซ็กไม่สำคัญ
คนนี้ครับมันเป็นช่วงของใบนะ สามพยางค์
รักเว้ยเฮ้ย
เซ็กสุดยอดค่ะ
หัวล้านลงพุงค่ะ จะได้ไม่ต้องแบบว่าซื้อหาอะไรมาปลุกหรืออะไรอย่างนี้
หน้าตาดีแต่เซ็กเสื่อมค่ะ ซื้อยาค่ะไม่เป็นไร
ซื้อยา
ไวอาก้าเลยค่ะ
ซื้อยามาปลุกระดม
ถ้าเกิดหน้าตาไม่ดีใช่ไหมแต่เซ็กดีเนี่ยพอหันไปเห็นหน้าแล้วมันไม่โอเคอย่างเงี้ยก็หมดอารมณ์ได้
หน้าตาดีแต่เซ็กเสื่อมเขาเสื่อมกับเราใช่ไหมคนอื่นเขาก็เสื่อมด้วยไงแปลก
สามพยางค์
ไปไกลๆค่ะ
ไวอาก้าค่ะ ไม่ขันเหรอ
หัวล้านลงพุงค่ะ ปัจจุบันก็ลงพุงอยู่แล้ว
สามพยางค์
อย่าเสื่อมนะ
เอ๊
หุ่นยัง firm แต่หน้าตาดี หน้าตานี่ต้องมาก่อนอยู่แล้วเป็นที่หนึ่งส่วนเซ็กนี่ก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวคนอื่นเยอะแยะ
หุ่นยัง firm ค่ะเพราะว่าเวลาควงไปไหนจะได้ไม่อายใคร
เฮ้ยแต่กลับบ้านมาเขา
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหาอย่างอื่นทำแทน
หาอย่างอื่นทำ
เลือกหุ่นยังดีแล้วกันค่ะก็อยากให้คนที่ควงไปไหนแล้วแบบโอเค
สามพยางค์
ช่างหัวแม่
รักเหมือนเดิม
อย่ารีบแก่
หัวล้านลงพุงยังพอรับได้เพราะว่าอยู่ด้วยกันมาสิบปีใส่วิกบ้างก็ได้ บางครั้งถ้าลงพุงหลับหูหลับตาปิดฟงปิดไฟก็ยังโอเคนะแต่ว่าไอ้ข้อสองเนี่ยถึงจะหล่อลูบคลำได้แต่ในเมื่อมันไม่ลุกขึ้นมาแล้วเราจะคุยกับอะไรไอ้จุดเนี้ยสำคัญนิดนึงลูบคลำแต่ไม่ขึ้น เพราะว่า
firm แต่เซ็กเสื่อมค่ะถ้าสมมติว่าเขาอ้วนลงพุงหัวล้านแต่ว่าเซ็กเยี่ยมคือมันไม่ไหวอะหุ่นนะเราก็แบบไม่ได้อยู่ดี
เราก็ไม่มีอารมณ์สามพยางค์
นอนเถอะนะ
โอ้ เยี่ยมมาก ได้แค่นี้
firm แต่เซ็กเสื่อมไม่ชอบหัวล้านค่ะ
บ้า สามพยางค์
อย่าคิดมาก
หัวล้านลงพุง
ทำไมรู้ไหม
ทำไมครับ
พ่อเหมือนเดิมเลยเหมือนที่พี่พูดเลยแต่พ่อหนูพึบ หล่อๆเดินผ่านไปผ่านมานะบางทีไม่ต้องรอแก่ไม่ต้องรอแต่งงานนะตอนนี้ก็ไม่มีน้ำยาแล้ว เฮ้ยเดินแบบเท่มาแค่นั้นน่ะสุดท้ายแล้วอะกลับบ้านไปก็หลับ
สามพยางค์
ไม่ต้องหล่อ
หุ่นดีอยู่ละกันเดินด้วยเราก็ไม่อาย
เฮ้ยแต่กลับบ้านไม่เหลือน้ำยานะ
ไปหาเอาที่อื่นก็ได้
หุ่นดีพอถึงตอนนั้นก็คบกันมานานแล้วจะช่างเหอะก็คงไม่ค่อยได้อะไรตอนนั้นก็คงแก่แล้วก็ไปหาเด็กๆอะไรอย่างนี้
เห็นไหม
หน้าหล่อมันก็ไม่มีใครรู้ป่ะพี่ว่าแบบเขาเสื่อมหรือไม่เสื่อมสมมติมาเดินห้างกันอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ติดป้ายป่ะว่ากูเสื่อม
หน้าตาดีๆหุ่นดีๆเดินแล้วไม่อาย
สามพยางค์
อย่าเสื่อมเลย
พัฒนาสวยเลิศเชิด
เอาเซ็กดีดีกว่า
ไม่ใช่ปัญหา
คือรูปลักษณ์ภายนอกมันก็คือแค่ภายนอกอะไรเงี้ยค่ะบางทีแบบอยู่ด้วยกันแล้วเรามีความสุขร่วมกันมันก็น่าจะดีกว่า
สามพยางค์
รักที่สุด
อี
firm อยู่แต่เซ็กเสื่อมตอนนั้นเราก็คงไม่ไหวเหมือนกัน ไม่สนแล้วค่ะตอนนั้นดูแลลูกดีกว่า
เซ็กยังดีอยู่แล้วกันตอนนั้นมันมืดๆไงปิดไฟเอา
มันไม่รู้เรื่องนะ
แล้วก็มีความสุขแบบมืดๆได้
สามพยางค์
รักฉันนะ
เตะปิ๊บเป้ง
หัวล้านลงพุงละกันมันหัวล้านเราปิดไฟเราไม่เห็น
firm ก็มีครอบครัวแล้วนะคะสำเร็จแล้วมีลูกแล้วจบแล้ว
อ๋อจบแล้วสามพยางค์
โอ้พระเจ้า
ของเล่นเหอะ
เอายัง firm อันนี้เป็นแฟนเราโชว์เพื่อนได้แต่ถ้าจะหาเรื่องนั้นเดี๋ยวไปหาคนอื่นเอาก็ได้
หุ่นดี perfect ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจัดการได้ จัดการให้ไงให้มันขัน
เฮ้ยมันไม่
ขันไง
มันเสื่อมยังไงมันก็ไม่ขัน
เฮ้ยยังไงมันก็ต้องขันนิดนึง
โอ้โหสู้ด้วย
หัวล้านเน้นความสุขระยะยาวอะ
โอ้โห
เลือกหน้าตา เพราะว่าเรารักเขาหน้าตาวันแรกวันต่อไปเราก็ยังรักหน้าตาเหมือนเดิม
สามพยางค์
สู้เพื่อคุณ
หล่อค่ะ
แต่ว่าเขาไม่สามารถจะปลุกระดมขึ้นมาใหม่ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการเอง
จัดการยังไงคะ
ไม่รู้
เออแล้วทำไมไม่เลือกหัวล้านลงพุงแต่ฟิตล่ะ
มันมันเอาไม่ลง หัวล้านลงพุงปกติไม่ได้ชอบคนหล่ออยู่แล้วแบบว่ายังไงก็ได้ขอให้เป็นคนดีก็พอแล้ว
นี่
ภายนอกเนี่ยเฉยๆช่างมันไม่เป็นไรเราเน้นคุณภาพ
สามพยางค์
จัดการเอง I love you
ขอหัวล้านแล้วกันอ่ะก็แต่งงานอยู่กันไปไม่มีเซ็กกันมันจะสนุกอะไรอ่ะใช่ไหมล่ะ หัวล้านไม่เป็นไรค่ะซื้อวิกใส่ให้ได้
เอาหล่อดีกว่าตอนนั้นเราคงแบบไม่รู้สึกอะไรแล้วอะเอาหน้าตาดีกว่า
เอาหล่อค่ะเป็นอาหารตาอยู่นะ
แล้วจะทำอะไรดีอะ
ไม่รู้อัพรูปลง InstaGram
ขอยังหล่อดีกว่าค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ใช่ไหมมันก็มีตัวช่วยไงยาเยอะอะไรแบบนี้ไง
สามพยางค์
มีตัวช่วยเพื่อนกดไลค์ค่ะ
เดี๋ยวช่วยเอง
เรื่องอันแรกพาไปปลูกผมเลยจากใส่วิกก็ยังได้จินตนาการเอา
จินตนาการจินตนาการว่า
นึกว่าเป็นหน้าพี่โดมอยู่ก็ได้ค่ะ
อันที่หนึ่งอะค่ะ
ไม่เป็นไรปกติตอนนี้ก็มีพุงอยู่แล้ว
สองพยางค์
รักอ้วนนะ
คงกระพันค่ะ
หน้าตาดีกว่าเพราะว่าสมมติพาไปเดินไหนด้วยก็ยังรู้สึกดีอะไรเงี้ยเรื่องแบบนั้นเดี๋ยวแบบค่อยไป make กัน
เมคไม่ได้มันเจ๊งไปแล้ว
บัตรนั้นก็คงไม่ค่อยมีแรงทำแล้ว
ออกสามพยางค์
นอนเฉยๆ
หล่อ firm ดีกว่า
หล่อ firm นะ
แต่เสื่อมนะครับ
ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ารักกันที่ใจค่ะ
รักกันที่ใจ
ไม่อยากมีลูกค่ะ
อยากมีลูกไหมครับ
ยังไงก็ได้ครับ มีกับคนอื่นก็ได้
หัวล้านแล้วกันเป็นของนอกกายอะพี่ใส่วิกแล้วกันวิกหลุดก็ติดติดกาวไปเลย
หล่อแล้วกันนะคะรูปลักษณ์ภายนอกมันสำคัญนะคะเดี๋ยวนี้มันก็มีอุปกรณ์ช่วยกันมาค่ะ
หัวล้านแล้วกันค่ะ
เราคบกันด้วยใจรักรักจริงๆไม่สนใจภายนอกแต่ว่าเดี๋ยวพาไปปลูกผม
หล่อๆเดี๋ยวค่อยไปหาความสุขเอาข้างนอกเอา
อันนี้คือแต่งงานแล้วนะคะ
ก็ไม่เป็นไรค่ะ
ก็ไม่เป็นไร
เขาไม่ว่าอะไร
ถามเขาหรือยังสามพยางค์หล่อแต่ดอย
มีตัวช่วยค่ะ
ล้านแต่ฟิตค่ะ
หัวล้านก็ได้ค่ะลงพุงก็เหมือนเสียดีเพราะว่าเขาชอบกินเราก็ชอบกินเหมือนกันแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ฟิตอยู่ด้วยค่ะ
หัวล้านลงพุงค่ะ
ก็ยังฟิตอยู่ค่ะชอบหล่อๆแล้วกัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการเอง
จัดการยังไงเขาปลุกไม่ตื่นแล้วเนาะ
อ๋อก็แบบช่วยตัวเอง
สามพยางค์
ฟิตฟิตฟิต
อุ้ยฉันทำเองนี่
หน้าตาดีไว้ก่อนใช่ไหมคะคือหน้าตาเราต้องมาก่อนเรื่องเซ็กเรื่องนู่นนี่นั่นไว้ทีหลังได้ เป็นเรื่องที่แบบไม่จำเป็นขนาดนั้นน่ะ
ที่เขาทำโพลกันมาทั่วโลกเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อย่าล้างกันเพราะเรื่องนี้เลยนะ
นั่นก็เป็นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันค่ะ
เอาสามพยางค์
แฟนฉัน firm
เอีย
ชอบผู้ชายแบบอายุมากกว่าตัวใหญ่ๆเป็นคนมีพุงหัวละล้านอุ้ยสเปคเลยเอ้ยจริงๆคนเรามันไม่ได้เกี่ยวกับหน้าตาไม่ได้เกี่ยวกับหุ่นมันเกี่ยวกับจิตใจ เออแต่ต้องฟิตไว้ก่อนนะก็ฟิตไงเลยเลือก ดูฉลาดดูรวยเพราะคนอ้วนหัวล้านจะดูรวยค่ะ
หัวล้านลงพุงเราแต่งงานกันไปแล้วอยู่กันถึงจนขนาดผมร่วงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้รักที่หน้าตาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแหละมันรักที่แบบว่าจิตใจเวลาแต่ที่สำคัญต้องต้องปึงนะ
ความจริงต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ชอบคนที่หน้าตานะคะแต่ว่าอยากให้ลูกที่ออกมาเนี่ยหน้าตาดี เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเลือกคนที่หล่อถึงแม้ว่าสมรรถภาพทางเพศเนี่ยใช้ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่งงานไปอาจจะต้องเบื่อกันบ้างอะไรบ้างก็ไปหาคนนอกบ้านเอาค่ะ
ไม่ใช่เหมือนกับแบบว่าเป็นเครื่องประดับแบบเป็นรถจอดอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ย
พวกสาวๆอิจฉาเล่นๆว่าเฮ้ยมีแฟนหน้าตาดีนะอะไรอย่างเงี้ย
เพ้อฝัน
นี่มันเพ้อค่ะถึงเวลานั้นจริงๆก็ช่วยตัวเองได้ไม่เป็นไร
สามพยางค์
ซื้อตัวช่วย
โดบก่อนนะ
เดี๋ยวจัดให้
น่ารักทำไมเลือดไหลอ่ะทำไมเลือดไหลอ่ะ
พี่เต้อย่าหมกมุ่นได้ไหมพี่เต้
สนับสนุนโดย Scotch Collagen เอ็ม with Zinc โอ้โห ฟังคำตอบของแต่ละคนแล้วนะครับ ขึ้นมาขึ้นยัง
ใจเย็นพี่
เราไปดูผลสรุปมาเลย
ครับ สวัสดีครับผมเดดวงฮะ มาอีกแล้ว นั่งทำนิทานอยู่ดีก็เรียกมา บอกไม่อยากมาก็เรียกมา เอาละผลสรุปของหัวข้อในวันนี้จากคนที่ดูดีหนึ่งร้อยคน สี่สิบสองต่อ ห้าสิบแปด ผู้ชนะคือหล่อเฟี้ยวเซ็กเสื่อมครับผม ดวงเข้าวันไหนอ่ะ วันร้านลงพงผมว่ามันมีอะไรมากกว่า เฮ้ย มันผู้ <laughs> คำถามผู้หญิงไม่ใช่เหรอวะ
เมื่อกี้เรื่องหัวล้านไปเดี๋ยวเรื่องหัวล้านไป
พลาดละ
โอ้ยสูสีคู่ขี้
นานๆที่จะเจอเชฟสูสีเนาะเรามองว่าแต่ละคนเนี่ยมันก็มีความต้องการที่แตกต่างกันไปนะฮะผมมองว่าประเด็นสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ความรักคิดดูว่าการที่คุณจะอยู่กับใครสักคนหนึ่งไปจนแก่ตายไปเป็นสิบสิบปีอะจนมันหัวล้านจนมันลงพุงจนมันนุ่นจนมันนี่แถมเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยคุณอย่าลืมนะครับว่าแม้แต่ตัวคุณเองอะก็ย่อมเปลี่ยนไปด้วยเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าการที่มันจะเปลี่ยนไปเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วแต่สิ่งที่ไม่มีวันเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเลยนั่นก็คือความรักครับไม่ว่าจะหัวล้านไม่ว่าจะลงพุงหรือว่าจะเซ็กเสื่อมผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดอะคือความรักที่ไม่เปลี่ยนไปตามกาลเวลาต่างหากครับนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดครับสนับสนุนโดย Scotch Collagen เอ็ม with Zinc
ช่วงอิสระฮาตะวิทยาทีมอาสา by
ครับช่วงอิสระหาตะครับตอนนี้ผมอยู่ที่สนามเด็กเล่นในชุมชนคลองเตยนะครับวันนี้ผมจะมาทำของเล่นให้เด็กมีงบประมาณอยู่แค่ห้าร้อยเนี่ยแต่จะทำของเล่นอย่างเงี้ย
ห้าร้
ผมออกเหล็กไม่เป็นแต่อยากทำเดี๋ยวมีผู้ช่วยเดี๋ยวไปหาผู้ช่วยก่อนนะครับเป็นน้องๆทีมอาสาสมัครดับเพลิงมูลนิธิดวงประทีปนะครับมาเป็นอย่าเรียกว่าผู้ช่วยเลยเป็นคนช่วยทำให้นะฮะอายุเท่าไหร่กันบ้างฮะ
สิบหกครับ
สิบหก
สิบหกปีครับ
มีใครต่ำกว่านี้ไหมฮะสูงสุดสิบหกคนนี้เท่าไหร่ฮะสิบห้าอ๋อก็สิบห้า สิบหกกันทั้งนั้นเลยน้องๆนี่เขาออกเหล็กเป็นตัดเหล็กเชื่อมเหล็กทำเป็นหลายอย่างเดี๋ยวให้น้องๆเขาสอนผมนะฮะว่าทำไงเดี๋ยวเราไปซื้อเหล็กกันก่อนดีกว่านี่คือพี่ดำรงนะฮะเป็นผู้ดูแลน้องๆอาสาสมัครจะคอยดูเรื่องแบบด้วยตอนนี้เดี๋ยวเรามาเลือกเหล็กกัน ตรงนี้เป็นที่รับซื้อเหล็กมาแล้วก็มาขายต่ออีกทีหนึ่งเขาไปเหมาเหล็กมาฮะก็มาเลือกกันว่า จะเอาเหล็กอันไหนดี
โลยี่สิบเลยโลยี่สิบบาท
โลละยี่สิบบาท
มันเป็นเหล็ก ห้าร้อยได้กี่กิโล
โอ้ยไม่เก่งเลขด้วยเต้ห้าร้อยได้กี่โล
ยี่สิบห้าโล
ยี่สิบห้าโล โอ้น้อยเหลือเกิน
ยี่สิบห้าโลแล้วมันจะได้อะไร
เออเนี่ยแค่เหล็กท่อนหนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้แล้วห้าร้อยเนี่ยปกติทำชิ้นหนึ่งนี่จะตกชิ้นใหญ่ๆชิ้นหนึ่งนี่พี่จำลองบอกว่าจะตกอยู่ประมาณ
ร้อยโล
ใช่ตก
โล
ตกอยู่ประมาณ เจ็ดแปดพัน
ที่เราจะต้องใช้เป็นวัตถุ
อันนี้จะเอาไปเป็นตัวยึดใช่ไหม
โอ้ยถ้าทำเป็นขาได้ก็น่าจะแข็งแรงนะเนี่ย เด็กดีมากเลยอ่ะยี่สิบโลก็สี่ร้อยอ่ะ
อ๋อสี่ร้อย
อันนี้อาจไปไปได้ใช่ป่ะเพราะว่าเรามีวัตถุวัตถุดิบเยอะอ่าแล้วว่า ใช้ตรงนี้ได้เลย
เดี๋ยวจ่ายเลย
ไปนี้ก็ได้เลยครับ
ก็ตอนนี้ก็ได้เหล็กมาแล้วไม่รู้ว่า ใช้พอหรือเปล่าเอามาไว้ก่อนยี่สิบโลเหลือร้อยเดียวแล้วป่ะทำเป็นชิงช้า
รับน้ำหนักได้ไม่เกินแปดสิบโล
อู้อู้อู้โดนไฟอ่ะขอลองหน่อยขอลองหน่อย ได้ได้ ไฟมันกระเด็นมากเลยเมื่อกี้กระเด็นเข้าเท้าด้วย เหล็กเชื่อมหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นมันคือคล้ายๆไฟเย็นแหละมันดูเหมือนไฟเย็นมากเลยอ่ะ อันนี้เรียกการจี้เหล็กจี้เหล็กเนี่ยมันคือใช้ไฟฟ้าทำความร้อนก็เข้ากับไอ้นี่ประมาณนี้ก็คือมันจะละลายเหล็กตรงนี้แล้วเชื่อมเอาอันนี้ก็ใช้แว่นกันอันตรายนะฮะอันนี้ถ้าเกิดแบบมองตรงๆตาบอดได้เพราะแสงมันแรงมากไม่ได้ต่อเองทั้งอันหรอกให้เขาต่อให้แต่เราอยากลองดูไม่เคยทำเหมือนกัน
นับหนึ่งสองแล้วปล่อยหนึ่งสองแล้วปล่อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันดูดเข้าไปเลยอ่ะ อ๋อ อ๋อ โอ้โหเมื่อกี้เข้าตา วิ่งเลยอ่ะโอ้โหมาดูซิมาดูผลงานดิเอ้ตรงตรงนี้มาแล้วเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้ อุ้ยได้ไหม
ได้
เออเย่จริงๆการทำงานเกี่ยวกับเหล็กนี่เขาบอกว่าไม่ควรทำหน้าฝนเพราะความชื้นมันมีผลกับการทำงานนะฮะจะทำให้เหล็กมันอะไรได้แหละเออของมันอ่ะ ชื้นเออกว่าจะประกอบขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างนี้ได้ก็ลำบากอยู่ทำคนเดียวนี่ตาย ตายตายต้องมีคนทำให้ โอ้เมื่อกี้ลืมตาเต็มตาเลย เมื่อกี้เห็นอู้ร้อนแค่ใช้ก็ลำบากแล้วคือตอนเจียอย่างเงี้ยต้องหันองศาให้ถูกงั้นไฟมันเข้าตัวยิ่งตอนที่ขึ้นรูปนี้ต้องมีคนจับใช่ไหมไอคนจับก็จะโดนไฟไปเต็มๆนี่นี่นี่ไหนโชว์แผลดิอันนี้คือโดนยังไง
เจียอยู่แล้ววิ่งเข้า
อ๋อไอ้นี่วิ่งเข้ามาอย่างนี้เลย โอ้โหอันตรายครับงานช่างเป็นงานของผู้ชายจริงๆก็เดี๋ยวเราเหลือจะ ติดห่วงนะฮะตัวยูแล้วก็ร้อยเชือกตอนนี้เราก็ไปได้ไม้มาแล้วเอามาจากกองไม้มาตัดเจาะรูเมื่อกี้เราไปเอาเหล็กตัวยูกับเชือกมาเจ้าของร้านเขาไม่อยากเปิดเผยตนนะฮะเขาไม่อนุญาตให้เข้าไปถ่ายเดี๋ยวเราจะตัดอันนี้ฮะออกแล้วก็เอาไปออกติดแล้วก็ร้อยเชือกอันนี้ก็จะเสร็จแล้วก็แข็งแรงครับ แข็งแรง เดี๋ยวออกซ่อมครับเงินอีกกระป๋องเอ้ยไม่ใช่เงินอีกกระป๋องเงินอีกร้อยหนึ่งก็เอาไปซื้อสีกระป๋องมานะฮะก็พอดีเลยห้าร้อย อย่างคำนวณมาเป๊ะเลยเฮ้เสร็จแล้วอ้าวอ้าวอ้าวมามามาทีมงานทำทั้งหมดใช้แรงงานคนเยอะมากฮะในการทำขึ้นมาเดี๋ยวลองนั่งดูหน่อย
เอาเลย
เป็นชิงช้าเด็ก แต่รับน้ำหนักไหว ไอ้อุ้ยเต้ลองไหมเต้หนักเท่าไหร่เต้
โอ้เกือบแปดสิบ
เกือบแปดสิบ เฮ้ยได้ว่ะ
แล้วน้ำหนักได้เป็นร้อย
งานห้าร้อยบาทที่มันได้ขนาดนี้มันก็ต้องอาศัยฝีมือนะฮะถ้างานนี้มันก็จะทำไม่ได้เลยถ้าไม่มีน้องๆคอยช่วยทำพี่ดำรงที่คอยชี้แนะเครื่องไม้เครื่องมือนะฮะก็ถ้าเกิดมีพร้อมเราไปขอยืมใครหรืออะไรอย่างนี้ก็สามารถสร้างได้แหละเดี๋ยวเราจะเทสให้เด็กนั่ง โอ้โห สบายอ่ะสบายอ่ะสบายอ่ะ ก็อันนี้วันนี้ฝนตกทำให้พ่นสีมันเดี๋ยวสีมันก็ลอกง่ายต้องรอวันที่แดดดีๆเดี๋ยวผุดสีแล้วก็ตกแต่งใหม่ให้มันสวยวันนี้
สีจริงลงแล้วเดี๋ยวไปมอบให้เด็ก
อันนี้ผมก็ฝากพี่ดำรง
ได้ครับผม
ไปมอบต่อ
ขอบคุณ
ขอบคุณน้องๆมากครับเสร็จแล้วห้าร้อยง่ายๆง่ายมากมาทำไม่เป็นเลย
สนับสนุนโดย Scotch Collagen เอ็ม ริซิงเอาละครับแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีนั่นก็คือ Scotch Collagen เอ็ม ริซิงนะครับผมอยากจะบอกว่าในหัวข้อของเราเนี่ยมีหัวล้านมีลงปูมีเหี่ยวย่นมียานมีเซ็กเสื่อมไอ้เจ้าเนี่ยตอบทุกโจทย์เลยนะครับเนื่องจากว่ามันมี Collagen ที่ทำให้ผิวหนังไม่ย่นยานเต่งตึง
สองนะคะ L-Carnitine ค่ะกับกระบวนการสร้างพลังงานและช่วยเร่งเผาผลาญได้อีกด้วย
อ่ะก็ทำให้ไม่ลงพุงนะ
Fit and firm
สามนะครับสำคัญที่สุดของเจ้าเครื่องดื่มอันนี้เลยนั่นก็คือ ซิงค์ซึ่งทำให้ไม่เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ซึ่งอยากจะบอกว่าเจ้านี่เป็นเครื่องดื่ม
Perfect for Men ค่ะ
โดยเฉพาะเลยนะครับผมหาซื้อได้ที่ไหนบ้างเอ่ย
ร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาและห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยจ้ะ ตอนนี้ก็สามารถติดตามข่าวสารต่างๆนะคะของ Scotch ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Scotch ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
และวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ผู้ใจดีนั่นคือ
Central World ค่ะ
ว้าวทำไมวันนี้ดู grand จังนะ
เออดูอลังการ
โอเคครับ ติดตามดูเราย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช วี อาร์ โซ แชนแนล
ติดตาม episode ของรายการที่ on air นะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Facebook ดอท คอม สแลช วี อาร์ โซ คลับ ค่ะ
สนใจสั่งซื้อของจากแบรนด์ VRZO นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเข็มกลัด หรือว่าตอนนี้มีกำไลข้อมือแฟลชไดรฟ์เข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี อาร์ โซ ดอท ที วี เอาละครับถึงเวลาอันหมอเมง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 อันขึ้นแล้วหมอเมงหมอเมงสมควรนะครับตอนต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรหัวข้ออะไรกดติดตามได้กับตอนต่อไปของรายการ VRZO ครับผมครับผมครับผมสวัส
สวัสดีค่ะอาจิ๋วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
記憶喪失もうなぜか今回は聞かないんですもうやだって思っていたんならそれでも僕はいいけどさよならって言ったのは君なのになんで泣いたの Oh, Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. If that answer is no, what should I do? Should I cry, should I die, or go crazy and then fly? Better yet, should I kiss myself, don't lie.